ทางนี้
สวัสดีค่ะ
ไม่ใช่ทางนี้แน่
อ่ะดูดูดู อันนี้กำลังลงไปชายหาดนะคะ เดี๋ยวให้ดู มาเก้ หันมานี่ ฮัลโหล
ไปแล้ว
ร้อนมาก จะบอกว่าร้อนมากมาก
เมื่อกี้กะว่าจะให้ดูหาดแต่ว่าไม่ดู
แต่วิวสวยมากมากนะคะ
หรือว่าจะดู ทำไมมันไม่ขึ้นคอมเมนต์อะไรเลยวะ
มันช้าเปล่า
เออ
ใช่ป่ะใช่ป่ะถือให้มั่ง จะให้ดูหุ่น อ่ะดูดูดู
สวยจ้า มาเร็ว
เราไปอยู่ตรงไหนอะ
อยากลงหาดอ่ะ
ฮ่า
ร้อนดี
หูร้อนสุด ร้อนจัด เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ ร้อน อ้าว แพ้ฝรั่งมองเฮ้ยคืออะไร สวยมาก อยากบอกว่าสวยมาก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 
งั้นเราก็ถ่ายแถวๆ
นี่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 ก่อนอย่าเพิ่ง แต่ให้ดูน้ำ น้ำใสมาก ที่พัก ฝรั่งเยอะเวอร์ ไม่เป็นไรค่ะ ยอมดำ ยอมดำไม่ทวด ดำแล้วจะได้หาผัวฝรั่ง
จากตรงนั้นนี้มันไม่มีที่นั่งเลยนอกจากตรงนั้น
ไม่เป็นไรนี่ อ๋อ
มีความอ้วน
ไม่เคยมั่นใจในตัวเองเลย น้องกู โอ้ย ฮัลโหล
เนี่ยนั่งนอนตรงนี้ได้แต่ว่าตรงนู้นไม่มีที่นั่งแล้ว
คือจะอาบแดดเหรอ
ไม่นะจ๊ะ
<laughs> ไม่นะจ๊ะ
ไม่นะจ๊ะ
คนหนึ่ง
แล้วเราจะอยู่ตรงไหน
ขอใบขอใบ
ก็กลางไอ้นี่ดิ กลางเป็นปะ
เออกลางกลาง จ้าไงอ่ะ
อยากกิน ร้อนค่ะร้อนร้อนมาก
โอ้
ก็พูดไป ดีจ้า มาภูเก็ต โอ้โหภูเก็ตเลยเหรอ ทะเลสวยสวยมาก เราจะไปไหนอันนี้มันมีแต่ฝรั่งอะเธอ
ลงไหม
พี่ไม่ลงพี่จะถ่ายรูป
มีแต่ข้างหน้า ข้างหน้า ข้างหน้าก็ลงไม่ได้อีกอะ
พี่กิ๊กยืมกล้องหน่อย เอา360เหรอ
อยู่ที่
3,600
อยู่ที่นี่
อยู่ที่เบียร์
อยู่ที่มี อ๋ออย่าเพิ่งเราจะบล็อก บล็อกค่ะ
มันพูดว่าอะไร
มันเป็นชาวใช่ไหมก็เลยบล็อก ไม่เห็นหน้าจ้ะ
พี่คะช่วยเปิดอันนี้ให้หน่อยได้ไหม
ใจดี ใจดีไปอีก พายุเข้า พายุเข้า
พี่มาค่ะ เอาไงดีวะ
ขอบคุณค่ะ ร้อนร้อนร้อน แสบผิว มันต้องถูกเหรอ ไม่รู้อ่ะ
มีไหมคะพี่ แป๊บนึงกิ๊ก
อ๋อ
เขาไปหาอันนี้ให้
สวยอ่ะ เอาใหม่ได้ไหม แสงนั้นสวยนะ
ไปนั่งตรงนั้นแล้วก็เหยอะขาไปอะ
ลงไปนั่นน่ะ
อยู่น่ะ
เหยอะขาลงไป
อยู่อ่ะเกาะพีพีจ้า เกาะพีพี
โอ้ย
ใส่พุงแล้วเหรอ
โอ้ยทำไมร้อน
กิ๊กไม่ใส่รองเท้ากิ๊กไม่ร้อนเหรอ
ไม่ รู้สึกเฉยๆมาก
อีมินมาอยู่นี่กิ๊กไม่ถ่ายแล้ว
พี่มา ไอ้ไร
จ้าไอ้เลยฉันไม่เห็นหรอคะ
ถ่ายด้วยมันไม่อยู่ฝั่งนี้
อีมินว่าฝั่งกูฝั่งเนี้ย ทำไมเอาพุงด้วยเวลาถ่ายอ่ะ
โอ้ยไม่ไหวอ่ะพุ่งออก
มันพุงออกงั้น
ยังไม่ได้ถ่ายหล่นน้ำไปแล้ว
ไปเลยค่ะ
ลงห้อง หุ่นนางก็จะรวนของเธอ
ขอบคุณค่ะ
ท่าไหน
มึงได้สักรูปยางอีมีนฉันเหนื่อยแล้วนะ
หุ่นดีมาก มาเที่ยวด้วยกันไหม
พี่ขอบคุณค่ะ
มาเที่ยวด้วยกันไหม
น้ำค่ะถ่ายไงดีอ่ะ ไม่สวยเธอ
พายุ
ใช่เธอตั้งกล้อง
ระวังตกลงไปนะ
พี่กิ๊กน่ารักขอบคุณค่ะ นางฟ้า ที่ไหนครับ ที่นี่ที่เกาะพีพีค่ะ ชื่อรีสอร์ทว่า ชื่อรีสอร์ทอะไรนะ
พี่มีคาบาน่า
พีพีคาบาน่าค่ะ อันนี้
มิน
อ่ะ
ฉันเหนื่อย
เห็นด้วย ชีวิตความเหนื่อย
อีกทำไมมึงตั้งกล้อง
ก็มันไม่มีที่วางอ่ะ หาที่วางสิ
หายให้ฉันมั่งสิ ฉันขอกล้องนี้ ฉันถ่ายให้
ถ่ายฉันก่อนกดยัง ถือก่อนถือให้หน่อย
มา
ว้ายร้อน เดี๋ยวเพิ่ง
เปิดแล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่ติดปะ
แล้วทำไมหน้ากล้องมึงไม่เปิดวะ
อ๋อ รู้แล้ว
แบตหมด
ลืมหยิบแบตมา แบตอยู่ในกระเป๋าบนห้อง
อีกแล้ว
เมื่อคืนชาร์จไงลืม เออไอ้เหี้ย
ถ่ายกล้องมึงก่อนก็ได้
กล้องอยู่ไหน กล้องอยู่ไหน อ่ะดู
เห็นไหมสวยอยู่
ฝรั่งฝรั่งเยอะ
เอาอีเหี้ย
อะไรอ่ะ
ฝรั่งเยอะค่ะ
พังเลย
นี่ก็ฝรั่งค่ะ
ดูไหมปะอ๋อ <laughs> เซ็กซี่พี่สาวมาเร็วมาเร็วมาเกาะพีพีกัน น้องเอางานมาถ่ายด้วย
เอาอ่ะ
สวย
เออ กล้อง
มันเราก็อ๋อนี่ไง
นี่
เอ้า
นี่ติดขนาดจริงเลยอ่ะพุงออกทุกรูปเลย
กินมาก็คือ
จะลุกก็ลุก จะลุกก็ลุก
โกนยังคะ
ยังไม่ครบ
ยังค่ะ บอกให้แวกบิกินี่ ดูเซ็กซี่ เสียดายอะครูเสียงอะ พี่อยากวิ่งขึ้นแมวอะ
ขึ้นไม่เอาดิ
ต้องวิ่งขึ้นแมว
ชั้นสองเอง
ขี้เกียจ น่ารักจังคนเมื่อกี้ เพลง
มีนถ่ายให้พี่หน่อยดิ
มหากรรมการลงรูป
เนี่ย
รูปเยอะมาก
ถ่ายสามีนะ เดี๋ยวให้สามีเดินไปก่อนเดี๋ยวค่อย
โอ้ยทำไมออกหน้าออกตาออกสื่อด้วยเนี่ย
กดตรงไหนวะอ๋อหนึ่งสองสาม จะรวนเลยนะ
บางทีแบบน้องไม่แบบว่ามันอยู่
ร้อนค่ะร้อนมากมาก
เออมืดว่ะ
เจ
ขึ้นมาต้องออกมาตรงนี้
สวย พี่โนพี่โนฝรั่งเต็มเลย พายุ พายุ พายุที่พายุ
พายุเข้าบ่อยจัง
พายุ
พายุเข้าบ่อยจัง
ก็เขาบอกพายุเข้า ร้อน
นี่เกือบสวยแล้วนะ
ไม่ได้เอาไม้เซลฟี่มา
เอามา อยู่ที่ดี
คุณ ฮัลโหล
เอาแบบนี้ปิดน้ำนะ
ทำไมอ่ะ
อุ้ยแทงลูกน้ำดุ ไม่ มันไม่ปิด
อ้าว
ตัวกูปิดไม่เป็นไรเว้ยโทรศัพท์กูเนี่ย
มาเข้าใจไหม
วิวสวยนะ
เดี๋ยวถ่ายพี่ด้วยนะถ้าได้รูปเดี๋ยว
พี่นก
เออ
ถ่ายพี่ด้วย
ชมน้องมั่งก็ได้ถือให้หน่อย
เอาถ้านั้นได้ทั้งนั้นแหละ
ถืออย่างนี้
ไหนเมื่อกี้ผมอยู่
อย่างนี้
เออ
ยังไงนะวะ
อุ้ยเครื่องร้อน
ออกมาถ่ายเธอ
ร้อนดิแบตจะหมดด้วย
เอาแบบเผลอๆอ่ะ
แบตจะหมดด้วย
เอานี่
ให้ดูวิว
อ๋อ
ดู เดี๋ยว
ให้ดูวิว
มันถ่ายอยู่
โอ๊ยเดี๋ยวลืมไปร้อน
บอกฝรั่งขอดูคุยหน่อย
อ๋อแรง
ให้เดินไปบอกว่าอะไรหรอคะ Hey hey you
เดี๋ยว
do fuck อย่างงี้ปะ แต่ตอนเย็นเราจะไปไหนนะ
ฮะ
จะนั่งเรือไปนั่นเหรอ
เอาไม่อ่ะไม่รู้ไปไหมเดี๋ยว
เดี๋ยวจะไปอ่าวมาหยาเดี๋ยวจะไปดำ
ดูปะการัง
น้ำดูปะการังเป็นเชี่ยอะไรลิ้นพัน
ได้ยัง
น้องดูก่อนเลย
ไปแล้วบ๊ายบาย ไปดิ